Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ รวมเทพสถิติ UCL ก่อนตัดเชือก เวทีลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป อย่าง ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก ฤดูกาล 2018-19 ได้เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว พร้อมกับ 4 ยอดทีมที่รอดมาจนถึงรอบนี้ได้แก่ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ส ลิเวอร์พูล และบาร์เซโลนา ซึ่งกว่าจะฝ่าฟันมาถึงรอบนี้ได้ ระหว่างทางก็มีการเก็บสถิติน่าสนใจมาเรื่อยๆ วันนี้เราจึงจะมารวบรวมจอมเทพแห่งสถิติทั้ง2เลกในรอบก่อนรองมาให้ได้รับชมกัน คงปฏิเสธไม่ได้ว่าซอนเฮงมินคือฮีโร่ตัวจริงตัวใจของสเปอร์ส เพราะดาวเตะไก่เกาหลียิงประตูชัยให้ยอดทีมจากลอนดอนในเกมแรก และมากดอีก2ตุงในเลก2ที่บ้านของซิตี้รวม 3 ประตู เป็นคะแนนสำคัญพาทีมทะลุเข้ารอบรองอีกด้วย แม้ทัพเรือใบจะต้องตกรอบไป แต่จอมทัพคนสำคัญของทีมอย่างเควินเดอบรอยน์ก็โชว์คลาสที่แท้จริงของเขาให้ทุกคนได้เห็น เพราะเจ้าตัวทำได้ถึง 3 แอสซิสต์ใน 2 เลก ส่งให้กลายเป็นผู้เล่นที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดในรอบนี้ กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเค้นฟอร์มเก่งอีกครั้งสำหรับโมซาลาห์ที่เล่นได้ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวกับการมีโอกาสยิงถึง 14 ครั้ง แต่น่าเสียดายที่แปรเปลี่ยนเป็นประตูได้สำเร็จแค่ลูกเดียว ในเกมที่หงแดงบุกไปกระหน่ำปอร์โต้ที่โปรตุเกส 4-1 เรื่องนี้เด็กผีคงได้เห็นกันแบบเต็มตาแล้วสำหรับทักษะเฉพาะตัวสุดบ้าคลั่งของลีโอเนลเมสซี่ โดยเฉพาะในเกมเลก 2 ที่คัมป์นู ดาวเตะต่างดาวพาเด็กผีทัวร์ทั่วยุโรป เพราะนอกจากจะยิงไป 2 ประตูแล้ว ก็ยังเลี้ยงบอลผ่านแข้งผีไปได้รวม 2 เลกถึง 8 ครั้ง การถูกจับมาเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดทำให้เฮนเดอร์สันกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้มากที่สุดในรอบนี้ เพราะ 2 เกมที่ดวลแข่งกับปอร์โต้ เฮนเดอร์สันสามารถสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ลุ้นยิงถึง 7 ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเลก 2 เจ้าตัวทำได้ถึง 4 ครั้ง แม้จะโดนเปลี่ยนตัวลงไปเล่นในนาทีที่ 71 ก็ตาม แต่เรื่องของความแม่นยำก็ต้องยกให้คนนี้เลย เพราะถึงแม้จะเล่นได้แบบเงียบๆ แต่ก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยม เซคิโอ บุสเกตส์เป็นนักเตะที่ผ่านบอลได้แม่นยำที่สุดในรอบนี้ ด้วยตัวเลข 96.3% ฟอร์มในช่วงหลังของเกต้าโดดเด่นขึ้นมาก โดยนอกจากที่ทำประตูได้แล้ว ยังผันตัวเองจากการเป็นกองกลางสายบุกมาช่วยเกมรับได้อย่างสุดยอด ด้วยการสกัดบอลถึง 8 ครั้งใน 2 เลก แม้ยูเวนตุสถูกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมบุกมาเขี่ยตกรอบถึงบ้าน แต่เพียนิชถือเป็นหนึ่งในนักเตะม้าลายที่ทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะการแย่งบอลที่จัดไปถึง 8 ครั้ง ทั้งที่ไม่ใช่บทบาทที่เจ้าตัวถนัดนัก คนสุดท้ายเป็นอีกหนึ่งแข้งหงส์ที่ทำสถิติเข้ามาติดในลิสต์ได้อย่างน่าประหลาดใจ เพราะแม้ทัพหงส์จะตะบันยิงยอดทีมจากโปรตุเกสได้ผลรวมถึง 6-1 แต่จากการกระหน่ำบุกของปอร์โต้ในครึ่งแรกของเลก 2 ทำให้อลิสซงต้องออกแรงเซฟไปถึง 10 ครั้งเลยทีเดียว และนี่คือ 9 เทพ 9 สถิติที่เกิดขึ้นในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่เรานำมาฝากกัน โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องต้องรู้เรื่องใดโปรดติดตาม